สวัสดีครับพบกับช่อง aen Fishing Channel นะครับช่วงนี้ฝนตกหนักแล้วนะครับน้ำ บางที่บางท่านอาจจะโดนน้ำท่วมไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องขับรถลุยน้ำยังไงให้ปลอดภัยนะครับผม นะเรามาดูกันเลยครับข้อแรกนะครับ นะต้องชะลอความเร็วนะครับถ้าชะลอความเร็วก่อนถึงจุดน้ำนะครับ คืองี้ครับถ้าเราพุ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยเราอาจเสียการทรงตัวได้เนื่องจากน้ำหนืดกว่าอากาศปกตินะครับซึ่งจะกลายเป็นแรงต้านพอเป็นแรงต้านปั๊บมันเสมือนเราชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะทีนี้ถ้าคุมรถไม่ดีรถมันจะสะบัด นะครับเพราะฉะนั้น ต้องชะลอความเร็วลงให้ให้ต่ำๆเลยนะครับแล้วค่อยค่อยลุยน้ำไป นะครับอันนี้เคยเจอประสบการณ์มาแล้วนะครับก็คือผ่านน้ำผ่านข้างทางนะครับวิ่งมาตรงๆเลยไม่เห็นแอ่งน้ำนะครับพอผ่านแอ่งน้ำปุ๊บฉลับฟับเลย นะครับเกือบไปเหมือนกันดีว่าไม่ได้มาเร็วนะครับนะถ้ามาเร็วก็คงมีตีลังกาสามตลบเลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อสองกันนะครับนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะลุยน้ำได้แค่ไหนนะครับนะ ระดับแค่ไหนถึงจะปลอดภัยนะครับ คืออย่างนี้นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ราวๆสักสามสิบเซนหรือว่าครึ่งล้อนะครับถ้าเป็นรถสูงก็แล้วแต่ก็ครึ่งล้อแหละครับยังไงก็ยังครึ่งล้ออยู่ นะฮะเพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นก็นิดหน่อยก็พอฝืนๆได้นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับถ้ามันสูงมากสูงจนเลยระดับขอบประตูของเรานะฮะ น้ำมันจะมีอาจจะมีโอกาสเข้ามาในห้อง เอ่อห้องโดยสารได้ นะครับซึ่งห้องโดยสารก็มีระบบไฟอยู่นะครับพอเข้ามาในห้องโดยสารบางทีถ้าซีลระบบไฟไม่ดีเงี้ยก็เรียบร้อยครับดับกลางอากาศเหมือนกันนะฮะซึ่งเราก็จะไม่รู้ทันทีว่ามันดับจากสาเหตุอะไรจากทางไฟฟ้าหรือทาง mechanic นะครับ ครับมาดูข้อสามกันนะครับข้อสามเนี่ยถ้าถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องลุยแล้วนะครับนะ อย่างนี้เลยครับเราต้อง ปิดระบบปรับอากาศก่อนปิดแอร์นะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเวลาคอมแอร์ทำงานเนี่ยใบพัดของคอมแอร์ใบใบใบพัดไอระบายอากาศหน้าคอยล์ร้อนของคอมแอร์นะครับ มันจะตีน้ำขึ้นไปข้างบนนะตีน้ำกระจายขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นะ เอ่อมันจะไปน้ำพวกนี้จะไปกระเซ็นเข้าระบบไฟฟ้าหรือแล้วกระเด็นเข้าทางระบบอากาศนะครับอาจทำให้เครื่องยนต์น็อกระดับได้ นะครับแต่ว่ามันก็มีอีกนะครับเอ่อไอใบพัดหน้าเครื่องก็ก็ยังทำงานอยู่ในบางครั้งนะที่เคยเจอนะครับ ตรงนี้ก็ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราปิดระบบแอร์แล้วเนี่ยมันก็ลดลงไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไอหน้าเครื่องเนี่ย ถ้ารถรุ่นใหม่ๆมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เซ็นเซอร์อุณหภูมิถ้าอุณหภูมิไม่ถึงพัดลมมันก็ยังไม่ทำงานข้อสี่นะครับหากจำเป็นต้องลุยน้ำจริงนะครับให้ใช้เกียร์ต่ำๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงรอบให้อยู่สัก พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับนะอย่าให้สูงกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นเนี่ย เครื่องมันจะสร้างแรงดูดนะครับแล้วแล้วมันจะอาจจะดูดเอาน้ำปนกับอากาศเข้าไปด้วยนะทำให้สำลักนะครับพอสำลักแล้วอาจจะดับได้นะครับถ้ารอบต่ำๆก็อาจจะสะดุดและดับได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงอยู่สักเนี่ยครับ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ข้อห้านะครับถ้าเราลุยน้ำไปแล้วเนี่ย ควรจะรักษาระยะเบรกไว้นะครับก็คือว่ารักษาระยะเบรกให้เพิ่มขึ้น นะครับจากปกติเพราะว่าผ้าเบรกที่เปียกน้ำเนี่ยมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับก็คือว่าเว้นระยะให้ห่างๆนิดนึงนะสังเกตได้นะครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฝนตกแล้วรถจะติดนะครับเพราะอะไรนะเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยรักษาระยะห่างของรถนะครับไม่จี้เข้าไปใกล้ เหมือนตอนปกตินะครับเพราะว่าระยะระยะเบรกมันเพิ่มขึ้นนะฮะเราอาจจะเบรกไม่ทันหรือเบรกไปแล้วไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะฮะถ้าเบรกมันแห้งมันก็อยู่แต่ถ้าเบรกมันเปียกน้ำปุ๊บมันก็เพิ่มระยะไปเป็นอาจจะเป็นสองเท่าสามเท่าเลยก็ได้ นะครับและสุดท้ายนะครับถ้าหากสุดวิสัยจริงๆแล้วเครื่องดับแล้วนะครับนะอย่าสตาร์ทย้ำซ้ำนะครับ ก็คือว่า หารถลากหรือว่าเข็นหรือว่าทำยังไงก็ได้ครับให้รถมัน ออกพ้นน้ำไปก่อนให้พ้นเลยให้พ้นระดับที่วิกฤตก็ได้ให้ให้ขึ้นมาสักเหลือสัก ครึ่งล้อหรืออะไรเงี้ยนะครับ นะแล้วค่อย ตรวจสอบอีกทีนึงว่าเป็นจากสาเหตุอะไรบางทีอาจจะเข้าทางระบบไฟฟ้าหรือถ้าโชคร้ายหน่อยก็เข้าทางระบบเครื่องยนต์นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทในในในช่วงไอ้น้ำเยอะเลยเนี่ยเรียบร้อยครับยิ่งปั่นยิ่งเข้านะฮะ นะไฟฟ้าจะทำงานอยู่นะครับแต่ว่าพวก mechanic จะเรียบร้อยไปเกิดหมด นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ